ข้อหนึ่งข้อสองตัดทิ้งได้เลยครับเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าสองข้อนี้มีความหมายแคบกว้างเท่ากันครับนั่นคือบอกว่าทำนาข้อหนึ่งบอกว่าทำนาข้อสองก็บอกว่าเลี้ยงกุ้งอ่าบอกว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่สารคามนี่บอกอยู่สมุทรปราการมันเท่ากันมันแค่แตกต่างกันเฉยๆอ่าสารคามก็เป็นจังหวัดสมุทรปราการก็เป็นจังหวัดนะครับข้อสามบ้านของพี่อยู่ภาคอีสานอีสานนี้เป็นภูมิภาคเนาะส่วนบ้านน้องนั้นอยู่ในเขตภาคกลาง ภาคกลางก็เป็นภาคเหมือนกันดังนั้นสองข้อนี้ก็ตัดทิ้งได้นะครับเพราะเป็นภูมิภาคเหมือนกันความแคบกว้างของความหมายเท่ากันดังนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนครับถูกต้องแล้วครับตอบข้อห้าครับ ไปต่างประเทศกว้างที่สุดเลยฮะเพราะว่าไม่รู้ไปไปประเทศไหนไปอยู่เมืองอะไรนะครับตอบข้อห้าครับ ไปดูข้อแปดต่อข้อใดสื่อความหมายกว้างที่สุดอีกแล้วกว้างที่สุดข้อหนึ่งสุชาติแพ้อาหารทะเล ข้อสองสุภาพงดกินของหวาน สุนีเรียนทำอาหาร